ทักษิณเนี่ยแกไม่ได้ไปฆ่าใครตายนะครับแกไม่ได้ไปปล้นใครนะแกถูกรัฐประหารยึดอำนาจและมีรัฐบาลที่เอาอาวุธปืนมายึดอำนาจแกไปเนี่ยมาตั้งคนมาสอบสวนแล้วก็ทำคดีส่งศาลเอาละมันผ่านมาแล้วนะครับแต่วันนี้คุณทักษิณก็คงจะต้อง
ค่ะ
เตรียมพร้อมแล้วแหละว่าวันนี้ได้รับการพักโทษพอมันพ้นโทษหมดแล้วก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนคนทั่วไปมีใบบริสุทธิ์ใบนี้แต่เชื่อเถอะครับไม่น่าจะมีใครไปถามนะว่าเอ๊ะคุณทักษิณคุณพ้นโทษมาจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดคุณทักษิณไม่พ้นเนี่ยท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์คงโดนแน่นอนคือใบบริสุทธิ์เนี่ยมีไว้เพื่อช่วยคนที่ไม่มีใครรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ให้สบายใจว่าฉันเนี่ยออกมาถูกต้องแล้วจะไม่ได้หนีหนีคุกมาแต่สำหรับคุณทักษิณเนี่ยท่านไม่ได้โดนคดีอาญาแบบปกติท่านเกิดคดีอาญาในบริบทที่มีการแทรกแซงทางการเมืองแบบผิดปกติแต่มันผ่านมาแล้วท่านก็อดทนผ่านมันมานะครับก็อยากจะให้เราไปโฟกัสไปเพ่งตรงที่ว่าจากนี้ไปเนี่ยคุณทักษิณจะทำบทบาทยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
และระหว่างนี้ค่ะเห็นท่านทักษิณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะคะ on tour เหรอคะก็ไปต่างจังหวัดนะคะทั้งๆที่อยู่ระหว่างการพักโทษอันนี้คือสามารถทำได้ไหมคะ
เดินทางไปหลายจังหวัด
ทำได้แน่นอนนะครับเพราะว่าคุณทักษิณเป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งจะบอกว่ามีคนมาบอกว่าท่านพิธีกรหรือผมหรือท่านผู้ชมบอกว่าเราจะต้องอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้มันมีสิทธิ์อะไรมาบอกเราอะนะฮะคือท่านท่านได้รับการพักโทษแล้วท่านก็คงทำให้อยู่ในเงื่อนไขของการพักโทษท่านจะไปยุ่งเหยิงกับคดีความอะไรอย่างอื่นมันไม่ได้แต่ท่านจะไปพบใครไปงานบวชที่ไหนเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วเมื่อกี้นะครับที่คุณเป๊กกี้ถามว่าเอ๊ะสงสัยเหลือเกินว่าท่านจะมารับตำแหน่งอะไร
ค่ะ นะสามารถทำได้ ค่ะ
นะฮะผมบอกได้เลยนะครับไม่ต้องคิดมากครับตำแหน่งของท่านก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีและคุณพ่อของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแค่นี้ก็ชัดเจนพอแล้วครับไม่ต้องอธิบายวิเคราะห์อะไรกันให้วุ่นวายท่านเป็นผู้มีประสบการณ์เคยบริหารประเทศมาก่อนไปที่ไหนข้าราชการนักการเมืองน้อยใหญ่ทั่วประเทศรู้จักหมดแถมยังเป็นคุณพ่อของหัวหน้าพรรคที่เป็นรัฐบาลในตอนนี้แค่นี้ไม่พอเหรอ
อืม